สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับเราซื่อนุชนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่างกันยังไงนะอ่ะสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆ สิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งที่สามารถขยับเขยื้อนตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องมันนะคะ หรือสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมา เช่นอะไรคะ เช่นสัตว์ อ่าช้าง ยีราฟ สิงโต เสือ หรือสัตว์อื่นๆ แล้วแต่นะคะ ก็คือเป็นสิ่งอะไรลูก เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตพูดว่าเชิงวู เชิงวู เชิงวูก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเอง สิ่งมีชีวิตพูดว่าอะไรนะคะเชิงวู เชิงวูอ่าสิ่งมีชีวิตก็คือเชิงวูนั่นเองอ่าแล้วอันนี้ล่ะเป็นสิ่งมีชีวิตไหมมันคืออะไรคะ ต้นไม้ใช่ไหมเอ่ย ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ มันสามารถที่จะค่อยๆเติบโตจากต้นน้อยๆ เป็นต้นใหญ่ๆ ใช่ไหมคะอ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตพูดว่าอะไรนะ ชงวู ชงวูสิ่งมีชีวิตนะคะอ่ามาดูสิ่งที่ไม่มีชีวิตกันบ้าง สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ จะเป็นจำพวกสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ตู้เย็นมนุษย์สร้างไหมคะ สร้าง เครื่องซักผ้ามนุษย์สร้างไหมคะ สร้าง ทีวีโทรทัศน์มือถือ ใช่ไหม มนุษย์สร้างขึ้นมาหมดเลยใช่ไหมคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ พูดว่าเฟยเชิงวู เฟยเชิงวูเชิงวูแปลว่าสิ่งมีชีวิต เฟยแปลว่าไม่มีนะคะ เฟยแปลว่าไม่มีนะคะ เฟยเชิงวูไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิต เฟยเชิงวูนะคะอ่านอกจากสิ่งของเครื่องใช้แล้วมีอะไรอีกที่ไม่มีชีวิตนะคะเอาบ้านมีชีวิตไหม สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ไหมคะ เก้าอี้มีชีวิตไหมคะ สามารถเคลื่อนที่ได้เองโดยที่เราไม่ต้องยกได้ไหม ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ จักรยานเราก็ต้องเป็นคนขี่แฟ้ม ถ้าเราไม่หยิบขึ้นมามันก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้ใช่ไหมคะถูกต้อง สิ่งของเหล่านี้นะคะก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองอ่ะเฟยชงวู มาดูมาดูกันนะคะสองภาพนี้อะไรเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอะไรเป็นสิ่งที่มีชีวิตคะอ้าวเชิงวูก่อนสิ่งมีชีวิตเชิงวูสองอย่างนี้อะไรเป็นสิ่งมีชีวิตคะระหว่างลิซ่ากับหนังสืออ่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตลิซ่าใช่ไหมคะถูกต้องลิซ่ามีชีวิตจิตใจไหมเต้นได้ไหมเต้นเก่งไหมร้องเพลงเก่งไหมอ่าใช่ค่ะลิซ่าเขาเต้นได้เป็นคนใช่ไหมคะคนเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะอย่างเราเราเราก็มีชีวิตใช่ไหมเติบโตตั้งแต่เด็กจนโตอ่านหนังสือเป็นอะไรเป็นสิ่งไม่ไม่มีชีวิตนะคะมันหายใจเองได้ไหมมันขยับเขยื้อนตัวได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองเฟยเฉิงวูอ่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะอีกหนึ่งข้อก็คืออะไรเราซื้อเอาโคมไฟกับต้นไม้มาใช่ไหมคะต้นไม้มงคลเนาะอ่ะเรามาดูกันซิว่าระหว่างโคมไฟกับต้นไม้มงคลอะไรเป็นสิ่งที่มีชีวิตอะไรเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่ะเอาโคมไฟก่อนโคมไฟสามารถเดินเองได้ไหมคะเดินได้ไหม เดินได้ไหมลูกไม่ได้สามารถจะจุดสว่างเองได้ไหมโดยที่เราไม่ไปเปิดมันไม่ได้เสียบไฟอยู่จุดเองได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะอันนี้ มีไหมเอ่ยโคมไฟ ไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นเป็นเฟยชงวูอ่าถูกต้องเป็นเฟยชงวูนะคะส่วนอันต่อไป อันต่อไปเป็นต้นไม้ค่อยๆเติบโตตั้งแต่ต้นเล็กๆจน ใหญ่ใช่ไหมคะถูกต้องอ่ะสิ่งมีชีวิตนะคะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตก็คือชงวูนั่นเองอ่ะวันนี้นะคะของเราก็หมดลงแล้วอ่ะเราซื้อนะคะจะจากไปก่อนนะคะบ๊ายบายใจเจียเชียเชียสวัสดีค่ะ